สวัสดีครับ ยามเย็นวันนี้นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าสู่ผู้ชมฟังนะครับ รถไถคันนี้นะฮะเป็นรถรับจ้างนะครับ และคนขับนี่ฮะเขาก็มีความรู้พอสมควรนะฮะเกี่ยวกับเราต้องซ่อมเป็นด้วยนะฮะวันนี้เขาไถอ๋อวันนี้วันวันนี้วันนี้ปั่นหรือไถครับพี่เนี่ย
ปั่นครับปั่น
อ๋อปั่นฮะได้ได้กี่ไร่แล้วครับวันนี้
อันเนี้ยกำลังจะเสร็จอันนี้ก็สิบแปดเฉพาะ
อ๋อสิบแปดไร่
ตรงนี้นะ
ครับ
ถัดกันไปอีกฝากหนึ่งก็แปดไร่เสร็จไปแล้ว
แปดไร่ครับผม
แต่ก่อนจะมาแปดไร่ก็เสร็จไปแล้วสองไร่อยู่นู่นสองแปลงแปลงละไร่
ครับผมครับผม
รวมไปเสร็จก็เท่าไหร่
ตรงนี้ตรงนี้มันเอ่อบริเวณอะไรฮะตรงนี้
ไป
เขาเรียกบ้านอะไร
บ้านคลองจอก
บ้านคลองจอก
ใช่
อ๋อตอนนี้รถปัญหามันเกิด
มันก็เขตพื้นที่ติดต่อกับกุลลมแหละครับ
อ๋อกุดอารมณ์ฮะตอนตอนตอนนี้รถเป็นอะไรครับพี่ที่ว่ามีปัญหาที่หลังจากที่เราใช้งานเนี่ย
ครับมันก็ถือว่าเป็นแปลงหนึ่ง นะ ไอ้เป็นล็อก shuttle หัก
อ๋อนี่ฮะผมก็เลยพาผู้ชมมาดูว่าความสามารถนะนอกจากเขารับจ้างเราเราเป็นรับจ้างนะครับเนาะ
ครับผมรับจ้างครับ
รับจ้างนะฮะไม่ใช่เป็นเจ้าของรถนะฮะ
ไม่ไม่ใช่เจ้าของรถนะฮะ
เราก็มีความรู้แน่นอน <laughs> ดีใจกับคนว่าจ้างด้วยฮะที่จ้างคนขับแล้วก็ซ่อมเป็นด้วยไอ้ตัวเล็กในลูกชายนะครับเนาะ
ครับนี่ลูกชาย
อ๋อลูกชายนะฮะไอ้ตัวไหนที่ว่าที่หักนะครับที่ว่ากำลังประกอบดิไหนได้ฮะอ๋อตัวนี้นะที่พูดถึงอะไรเทินๆเมื่อกี้นะ
เออ ไอเขาเรียกตัวเข้าเกียร์ shuttle เข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังอะ
อ๋อ อ๋อครับผม
อยู่ด้านล่าง
ครับ
ตัวเข้าเกียร์
อ๋อฮะ
ล็อกล็อกมันจะเป็นกาปูเกียร์อยู่ด้านในเกียร์ใช่ไหมตัวนี้จะเป็นขาออกมาเพื่อล็อกล็อกมาเข้าขาเกียร์คันเกียร์ตัวนี้
ครับ ครับ ครับผม
คันเกียร์เดินหน้าถอยหลังเขาเรียกคันเกียร์ shuttle
คันเกียร์ shuttle
ครับผม
โอ้ขอบคุณมากฮะที่ให้ความรู้ผมวันนี้นะฮะได้รู้จักคันเกียร์ shuttle ก็คือเดินหน้าถอยหลังนะฮะเนาะ
ครับผม
เราเจอปัญหาตรงนี้แล้วเราแก้ปัญหาไงตอนนี้
ร้านอะไรปิด
ร้านอะไรปิดแล้วเราทำไมถึงจะขับได้
ใช้ตะปูคอนกรีตที่มีแชร์ไปก่อน
<laughs> ไหนไหนดูดิไหนดูดิไหนตรงไหนที่ตะปูคอนกรีตเนี่ยเมื่อกี้คุยเบื้องต้นแล้วผมชอบเชิงพี่เนี่ยอ๋อแย่เข้าไป
ครับเห็นไหม
ไม่เห็น
จะมี
ตรงไหน
ตะปูคอนกรีตแล้ว
ไหนชี้ดูดิตรงไหน
นี่
อ๋อตรงนี้
แต่ลูกชายผมออก
อ๋อครับผมตรงนี้นะครับที่ปัญหาที่เกิดไอ้ยาโอ้โหวันนี้เราเริ่มไถเราเริ่มปั่นตั้งแต่กี่โมงครับ
เนี่ยเขาออกมาเทียบดูอยู่ แปดโมง
แปดโมงเช้า
ครับ
แปดโมงเช้าตอนนี้เวลา
ตอนนี้ก็
เดี๋ยวนะ ดูเวลานะตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
น่าจะสิบเจ็ดนาฬิกาไปแล้ว
เดี๋ยวนะสิบ
ห้าโมงกว่าไปแล้ว
สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับโอ้แล้วข้าวน้ำแล้วห่อมากินยังไงฮะเนี่ย
อ๋อ ถ้าเจ้าของนาอยู่เขาก็จะหามาให้เรา แต่ถ้าเจ้าของนาไม่อยู่เถ้าแก่เอามาให้เรา
แล้ววันนี้
กินไปแล้ว
กินไปแล้วตั้งแต่เช้าเช้ากินมาจากบ้านไหม
เช้ากินมาจากบ้าน
แล้วตอนเที่ยง
ตอนเที่ยง วันนี้เถ้าแก่เอามาให้
เท่าแก่เอามาให้
ครับ
อ๋อแล้วไอ้คำว่าเอาข้าวข้าวตอนเที่ยงมาให้เขาไม่ได้หักค่าแรงไม่เกี่ยวนะ
ไม่ไม่เกี่ยวกันครับไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันเลย
ครับ
แล้วที่ว่าอะไรนะเมื่อกี้นี่เรารับจ้างแบบเป็นรายวันหรือเป็นเป็นไร่
อันนี้ผมรับจ้างเป็นไร่
เป็นไร่ไร่ละเท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทวันนี้เราไถได้กี่ไร่ทั้งหมดนะ ไอเราเราปั่น
แปดสองสิบหกยี่สิบหกยี่สิบแปดไร่
ไร่ ยี่สิบแปดไร่ปั่นไร่ละห้าสิบบาท
นี่ถ้าจบ ครับจบอันนี้ยี่สิบแปดไร่
ยี่สิบแปดไร่เดี๋ยวนะผมขออนุญาตเครื่องคิดเลขดูนะฮะ ยี่สิบแปดไร่ไร่ละห้าสิบบาทห้าสิบบาท
ก็พัน
คูณ
แปดห้าสี่สิบพันสี่ร้อย
ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดโอ้โหแกคิดไปกว่าเครื่องคิดเลขอีกพันทีละ
ใช่ไหมถูกไหม
ใช่ใช่โอ้โหโทษทีจบอะไรครับเนี่ย
มสาม
มสามแต่ว่าเราอยู่ตรงนี้ตัวเลขกับตรงนี้ประจำ
อดีตผมเคยเป็นเด็กปั๊ม
อืม
อยู่กับตัวเลขอยู่การรับเงิน
โอ
อยู่การทอนเงิน
้ ไอ้ยะ ความรู้ทำไมวันนี้ผมได้หลายอย่างเลยฮะ เอ๊วิถีชาวบ้านนอกจากขับรถไถแล้วก็ต้องซ่อมเป็นด้วยแต่ก่อนเป็นเด็กปั๊มแล้วใช้สมองคิดตัวเลขเมื่อกี้คิดไปก็เครื่องคิดเลขผมอีก
ผมประสบการณ์การซ่อมรถผมอยู่อู่ซ่อมรถมาด้วย
เอาเลย <laughs> โทษโทษทีพี่ชื่ออะไรรู้จักชื่อไหม
ลูกชายก็อยู่อู่ซ่อมรถเหมือนกัน น้อยครับ
พี่น้อยโอ้โหไอ้ยะความรู้ในวันนี้ของวิถีชาวบ้านของพี่น้อยเนี่ยไม่ธรรมดาแล้ววะนี่ฮะแม่เป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวพิเศษแล้วเนี่ย
ครับผม
เอ้ลูกชายนี่กำลังไอ้ทำที่ว่าอะไรนะ
ใช่ไม่ให้เขาเอาตะปูใส่เข้าไปแทน
อ๋อตะปูใส่เข้าไปแทนนะฮะ
แก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อน
สาระสำคัญวันนี้นะครับก็คือเราได้ความรู้จาก ความสามารถของวิถีชาวบ้านของพี่น้อยวันนี้แหละ <laughs> กับไอ้ลูกชาย โอ้โห ไอ้ตะปูที่ว่าเราใส่ไปแล้วพรุ่งนี้เราเราเราใช้งานต่อหรือเอาเอาอะไรมาแทน
เราแก้ไขให้เสร็จงานแล้วกลับบ้านไปก่อน
อันนี้แก้ไขเฉพาะหน้า
ใช่
วันนี้ต้องกลับบ้าน
ใช่ให้มันจบ
ทั้งคนสองคนรถไถสองหนึ่งคันต้องเอากลับบ้าน
ใช่ จริงๆอะมันได้กลับบ้านไปแล้วถ้าไม่มีปัญหา
โอ้พี่น้อยโอ้เก่งวะผมคิดว่าถ้าถ้าเป็นผมก็จอดตรงนี้แหละ <laughs> แล้วขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไป
มัน ประสบการณ์ชีวิตมันเยอะ
ครับ
เริ่มต้นจากการซ่อมจักรยานมอเตอร์ไซค์
ครับ
ตั้งแต่เรียนอยู่ป ห้า ป หก
ครับ
พอมีครอบครัว น้องเขายังไม่ออก
ครับ
ยังท้องอยู่ในท้องนะได้แฟนคนแรก
ครับ
ผมอยู่อู่ซ่อมรถ
ครับ
ซ่อมรถยนต์นะ
ครับ
ทำรถยนต์ทำช่วงล่างรถสิบล้ออะไรพวกนี้ผมก็เลยมีประสบการณ์พวกนี้
โอ้
ทำเครื่องยนต์ทำเกียร์เฟืองท้ายเนี่ยทุกอย่างผมซ่อมเองหมด
ครับ ครับ ผมคุยกับพี่น้อยแล้วผมคนลุกคนลุกหมายความว่าคือไง ผมคุยกับพี่น้อยเมื่อกี้ยังไม่ถึงสองนาทีเนาะ ผมขออนุญาตพี่น้อยมาถ่ายคลิป พี่น้อยก็ บรรยายในส่วนของเรื่องที่ประสบการณ์ที่พี่น้อยถ่ายทอดมา
ผมอยู่กับเจ้าแรกเขามียันมา
ครับ
สี่สิบห้ากับสี่สิบเก้า
อันนี้เขาเรียกอะไรยี่ห้ออะไร
อันนี้คูบูต้า
คูโบต้า
อ่า
อ๋ออันนี้คูโบต้าครับแล้วไงต่อขออนุญาต
แล้วผมก็มาอยู่กับเจ้าเนี้ยที่มีคูบูต้า
ฟัง ครับ
ผมขับยันมามา สี่ปี
ครับ
ขับเองซ่อมเองทุกอย่าง
ครับ อืม
แล้วก็มาอยู่กับเจ้านี้เจ้านี้ พอดีเขามีรถเกี่ยวเขาย้ายผมมาด้วยมาร่วมงานมาช่วยเขา
ครับ ครับ
ผมก็เลยมาอยู่กับเจ้านี้
ตอนนี้มั่นใจซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหมนายมาโชว์สักหน่อยดู ไอ้นายอายุเท่าไหร่ครับนี่
อ่าลูกชายอายุสิบเจ็ดปีครับ
สิบเจ็ดปีโอ้คือแน่นอนนะ
ถ้าเรียนหนังสืออยู่ก็ม ห้า
กระตันเอาตอนนี้ไม่เรียนเหรอฮะ
ไม่ได้เรียนครับ
เพราะว่า
เออ คือยังไง เขาเป็นเด็กสมาธิสั้น
เปิด เปิดอ๋อครับเปิดใจคุยขอบคุณมากครับพี่ ครับ
ก็เลยให้เขามาดำเนินวิถีตามผมไปเลย
ดำเนินวิถีตามพ่อก็คือตามพี่น้อยเลย
ใช่
ไอ้ยะ
ในเมื่อสมองเขาการเรียนไม่ให้
อืม
เราก็ต้องสร้างให้เขามีอาชีพ
เออ
นี่นะ
เออ
วันข้างหน้าเขาจะเป็นอาชีพรับจ้างได้แล้ว
ไอ้ยะซึ้งเออเขาท่าไว้พี่น้อยเว้ย ผมทำคลิปมานะไม่เคยเจาะ
ครับ
ลึกอะไรที่แบบว่าดูความเต็มใจของคนที่ถ่ายทอดคลิปให้ฟังนี่เลย เออเขา คือตอนนี้ก็มีสมาธิสั้นอย่างเดียว
ครับ สมาธิสั้น
อย่างอื่นก็ปกติ
สมาธิสั้นความจำสั้นแค่นี้แหละนอกนั้นปกติ
ครับ ความสมบูรณ์ร่างกาย
ใช่ปกติหมด
อ๋อกล้ามเนื้อนู่นนี่นั่นทุกอย่างหัวใจปอด
นะไม่ไม่เป็นไรครับไม่มีโรคประจำตัวอะไร
ไม่มีโรคประจำตัว
ครับ
อ๋อ พูดปกติเนาะมันพูดหรือเปล่านะ <laughs> มันมันพูดว่าพูดได้ไหม
นี่อันนี้จะเป็นประสบการณ์ของเขาที่เขามาจากอู่ซ่อมรถนะ พูดได้
<laughs> ไหนเปิดฝากระโปรงทำไมนาย
ไอ้ นี่
เปิดเพราะว่า
สตาร์ทรถสวิตช์กุญแจมีปัญหา นี่ประสบการณ์จากอู่ซ่อมรถ
ครับ
นี่เขาจะแก้ไขปัญหาให้รถติด
อย่างนั้นเลย
เออดูดู
ปฏิโทอะไรจะ หล่นต้นต้นไม้ไม่ไม่ไม่มันมันไม่ไกลต้นเลยเนาะ <laughs> ลูกหล่น
ไง
อ๋อ
ติดแล้ว
อ๋อตอนนี้รถคันนี้สวิตช์มีปัญหา
ครับ
ต่อตรงหรือไงเขาเรียกต่อตรงเหรอ
ใช่เราเรียกว่าจี้ตรงก็ได้
เขาเรียกต่อตรงจี้ตรง
ได้
ตอนนี้เสร็จแล้วเราเรามาดูเขาเรียกว่าอะไรพูดใหม่ทีอะไรนะด้านที่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับตัวท้ายอ่ะ
ไอ้ไม่เข้าเกียร์ตัวเข้าเกียร์
ตัวเข้าเกียร์เรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้นะพูดใหม่ดิ
shuttle shuttle
shuttle ตอนนี้เรามาลองดูอ่ะ
อ่านี่
ไอ้ยากบได้แล้วถ่ายได้แล้วเนาะ
ทำงานได้แล้ว ครับผม
เอามันเป็นมวยด้วยแล้วนะลูกชายอ่ะ
โอ้เป็นหมดครับ
โอ้ สรุปแล้วพี่น้อยไม่อยู่เขาก็แทนได้เลย
เขาทำเขาทำเองได้แล้ว
ได้เลย
ครับรับจ้าง
โอ้ดีใจมากเลยที่คุยกับพี่น้อยวันนี้ อ๋อสรุปแล้ววันนี้เราแก้สถานการณ์เฉพาะหน้านี่ที่เราตั้งใจไว้ก็คือจบไปแล้ว
ครับ นี่จบแล้วแค่เราเสียงานนี้เรากลับบ้านกันแล้วพรุ่งนี้เราซื้ออะไรมาเปลี่ยน
พรุ่งนี้เราซื้ออะไรมาเปลี่ยนเราไม่ได้ออกเองเถ้าแก่ออกให้นะ
ได้ ได้เถ้าแก่เขาซื้อ
อ๋อ
เราแค่บอกเขาว่าเราต้องการอะไรตัวไหน
อ๋อครับผม
เดี๋ยวเขาจัดมาให้เรา
ไม่ใช่ว่าเถ้าแก่บอกว่าเอ๊ะทำรถกูเสียแล้ว มึงลูกจ้างต้องออกให้แทนไม่ใช่นะ
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี
ไม่ได้เอาเปรียบเราขนาดนั้นเนาะ
ถ้าพูดแบบนี้เป็นเถ้าแก่คนไม่ได้
เออถูกต้อง
ลูกน้องก็ไม่อยู่
โอ้โห โอเคพี่น้อยเข้าใจถึง การดำรงชีวิตมากเลยนะฮะ ก็สรุปสรุปแล้ววันนี้ โอ้พี่น้อยนะฮะให้ความรู้นะให้ประสบการณ์ผมให้ประสบการณ์หรือใครอยากจะฟังคลิปนี้ต้องขอบคุณพี่น้อยมากๆนะครับ
ครับผม
วันนี้นะฮะผมขออนุญาต
ยินดีแบ่งปันครับ
ครับผมโอ้ประทับใจยินดีแบ่งปันท่านผู้ชมครับฟังคำพูดนี้ยินดีแบ่งปันน่ะ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ปั่นตมเลยครับไม่ได้ปั่นแห้งแบบนี้นะหลังคนละม้วนนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ปั่นตม
ครับ
ก็คือจะเป็นขี้โคลน
ใช่
แล้วราคาล่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะใส่
ไอ้ตรงนี้แห้งห้าสิบบาท
ราคาเท่าเดิม
ราคา ราคาราคาเท่าเดิมห้าสิบบาท
ราคาค่าแรงเท่าเดิมแต่ราคาค่ารถอะคนละราคา
แล้วเราเราได้เพิ่มขึ้นไหม
ไม่ครับเราได้เท่าเดิม
แล้วไม่ไม่เข้าใจความหมายว่าราคารถเพิ่มขึ้นหมายความว่า
คือค่าค่ารถอะ ปั่นตมน้ำมันมันจะเปลืองเพราะรถมันหนืด
อ๋อสรุปแล้วก็คือเท่าแก่ค่าใช้จ่ายเขาจะเยอะกว่า
ใช่แต่ค่าแรงเราอยู่เท่าเดิม
อ๋อเท่าเดิมกำลังจะพูดว่าถ้าเราเป็นเท่าแก่ในปั่นตมเนี่ยต้นทุนจะสูงกว่าปั่นแห้ง
นี่ลบหน่อย
ใช่ไหมฮะ
ครับ
มาแล้วหลบหน่อยเดี๋ยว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 ผมหลบหน่อย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันลุยมาแล้วเนี่ยไอ้ลูกชายเนี่ย แม่เว้ย สุดยอดนะครับ อืม วันนี้นะครับคลิปนี้นะฮะ ผมขออนุญาตตั้งคลิปว่าเป็นการเรียนรู้ชีวิตซึ่ง ในวิถีชาวบ้านฮะคนชื่อน้อยคนนี้ฮะพี่น้อยเนี่ยครับผม ได้นะฮะถ่ายทอด สู่คลิปนี้นะฮะ เป็นเรื่องราวที่เขามีประสบการณ์เล่ามานะครับ ผม
เรียบไหม
นะฮะ
เรียบไหม
ครับผม สุดยอดเลยฮะประสบการณ์ที่เขาเล่าสู่ฟังมานะฮะ วันนี้นะครับอันนี้มันเป็น บ้านอะไรนะที่ว่านั่นหนองจอกเนาะ
คลองคลอง
โอ้ คลองจอก
บ้านคลองจอก
ของจอกมันขึ้นตำบลอะไร
ตำบลหนองระแซง
ตำบลหนองกระแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะณวันนี้นะครับผม
ครับผม
ก็ขอขอบคุณสถานที่ตรงนี้นะฮะขอบคุณรถไถนะฮะขอบคุณลูกชายเขาที่กำลังขับนะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่น้อยตรงนี้นะครับ
ครับผม
ขอให้พี่น้อยนะฮะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับรวมทั้งลูกชายนะครับที่ตั้งใจไว้นะฮะครับผมไงก็ขอลาพี่น้อยนะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะในสถานที่ตรงนี้นะฮะหน่องแลนเดอร์ขอลาไปก่อนนะครับฝากกันเรื่อยๆกันเหมือนเดิมนะฝากกดไลค์กด
ครับผม
subscribe นะครับกดแชร์นะฮะ bye bye ครับผมหน่องแลนเดอร์คนนี้
ไป
ไปก่อนนะครับพี่
ครับผม